สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการกิจกรรมปลูกต้นไม้ริมทางถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ รักษาสิ่งแวดล้อมและเพื่อความสวยงาม ศาสตราจารย์ดร.ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการปลูกต้นไม้ริมทางถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิบริเวณหน้าร้านสุรทินก๋วยเตี๋ยวไก่ ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ จำนวน 200 ต้น โดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนอาทิเช่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.สถาบันพระปกเกล้าภาคการเมืองท้องถิ่นสมุทรปราการ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน โครงการส่งท่อก๊าซจากบางปะกงถึงโรงไฟฟ้าพระนครใต้ บริษัทกิตินครกรุ๊ปจำกัด บริษัทปิยสันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด หจก.เพลตา ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมตำรวจโรงงานศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลากลุ่มชมรมสุภาพบุรุษคนบางฉลง กลุ่มพัชรากรกุลรัตนจินดาปลัดพัฒน์ กอรมนสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1สมุทรปราการ บริษัทสาครเคเบิลทีวีจำกัด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส และบรรดาอาสาสมัครจากหลายองค์กร โดยนายคเนศ กมลพันธ์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการประธานในการจัดโครงการดังกล่าว ได้เปิดเผยว่ากิจกรรมครั้งนี้เกิดจากการสนับสนุนของทั้งภาครัฐภาคเอกชน ดังที่กล่าวมาแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์ในการปลูกต้นไม้ต้นทองอุไร เพื่อต้องการให้ถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ เป็นถนนที่สวยงามสมกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริให้ขุดคลองสุวรรณภูมิ เพื่อระบายน้ำจากด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จากแถบจังหวัดฉะเชิงเทรา ลงสู่ทะเลที่ตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ รวมระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร เป็นผลทำให้มีคลองส่งน้ำและถนนที่สวยงามที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ ทางสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้ร่วมกับบริษัทและบุคคลที่สนับสนุนปลูกต้นทองอุไรเป็นโครงการนำร่อง เพื่อให้ถนนสวยงามและรักษาสิ่งแวดล้อมป้องกันผู้นำขยะมาทิ้งริมทาง โดยทางอบต.บางปลาเป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบพื้นที่ริมทาง ได้ปลูกนำร่องไปแล้วบางส่วน โดยนายคเนศ กมลพันธ์กล่าวเพิ่มเติมว่า หากจะรอเพียงงบประมาณในส่วนของท้องถิ่น ในการปลูกต้นไม้ริมคลองดังกล่าวคงจะล่าช้า ทำให้ถนนไม่สวยงามและจะมีผู้แอบลักลอบมาทิ้งขยะกันมากขึ้น และเชื่อว่าหากมีหลายองค์กรเข้ามาร่วม ให้การสนับสนุนในการปลูกต้นทองอุไร น่าเชื่อว่าถนนสายนี้จะเป็นถนนที่สวยที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ เพราะมีต้นทองอุไรออกดอกสีเหลืองสวยตลอดลำคลอง อีกครั้งจะเป็นแลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวพักผ่อนแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการอย่างแน่นอน
ผมศาสตราจารย์ดร.ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์สมาชิกวุฒิสภา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่เชิญมาเป็นประธานในโครงการปลูกต้นไม้ริมทางเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับก็ยินดีกับโครงการดีๆนะครับแล้วก็ยินดีกับ คนดีที่มาช่วยสังคมนะครับอันนี้ก็จะได้ทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ทั้งความสุนทรียะนะผมว่าท้ายสุดตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่ ถ้าเกิดบ้านเมืองเราร่มรื่นไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับนะก็ นอกจากจะอยู่สบายนะเป็นการลดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยแล้วก็ยังจะทำให้บ้านเมือง เรียกว่ามีอารยะขึ้นนะครับใครไปใครมาก็จะชื่นชมนะครับก็ทำให้บ้านเมืองสวยงามขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับทั้งที่ร่วมคิดแล้วก็ร่วมแรงแล้วก็ร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆวันนี้อยากให้กิจกรรมแบบนี้เป็นตัวอย่างให้กับหน่วยอื่นเขตอื่นทั่วทั้งประเทศนะครับบ้านเมืองเราประเทศไทยเราจะได้เป็นประเทศที่เป็นสังคมแห่งการพัฒนาเป็นสังคมอารยะเป็นสังคมสุนทรียะครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน